ไม่ใช่ครับบูมที่อะตอมิกเขาไม่มีไม่มีกาโร่นี่หว่าฝั่งนกฟินิกเนี่ย อะตอมิกหยิบขึ้น สิบสามล้านครับพระเจ้าผมอะตอมิกยังไม่สกิดแต่แต่มูเมงไรเดอร์ใกล้ตายแล้วครับมูเมงไรเดอร์มูไปที่อะตอมิกครับ อ่าอะตอมิกคิซึมยัง กาโลครับโดนบูทมาจากมูเมงไรเดอร์ครับแต่อะตอมิกปาด สิบสี่ล้านครับโอ้โหซึ่งแรงมากๆครับฝั่ง สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีสู่รายการ Flying Trash ครับ หรือถังขยะบินนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมนะฮะจะพาไปชมศึกดวลฮีโร่ X ปีศาจนะครับผมของฝั่งฮีโร่นะครับ ก็นะครับผมเราจะเริ่มที่แปดทีมนะฮะในรอบแปดทีมนะครับผมนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ ส่วนคู่แข่งที่สังเกตได้ตรงกลางเป็นลูกนกฟีนิกซ์กับ ฟูบุกินะครับก็คือคุณเฟิร์สดี้กับคุณเอ่อ อันนี้อาจยากอยู่เหมือนกันนะครับชื่อยานะส่วนคลิปนี้นะผมก็จะเป็นคลิปศึกดวล X ศึกดวลฮีโร่ X ปีศาจคลิปแรกนะครับ เป็น อี พี แรกครับผมก็คือเคยถ่ายมาแล้วคลิปหนึ่งใช่ไหมนี่ก็เริ่มเป็น อี พี แรกนะครับว่า แต่ละอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เนี่ยจะมีใครได้แชมป์กันบ้างนะครับผมนะฮะ ส่วนนี้นะผมก็จะทำการปิดเอาไว้นะครับว่า ใครจะได้แชมป์นะครับผมนะก็คือจะปิดเอาไว้เลยนะฮะเราไปดูด็อกเตอร์จินัสดีกว่าครับว่าเขาชนะคนที่ใช้โปรไฟล์แฮมเมอร์ยังไงนะฮะ การแรกครับกาโร่ฝั่งสีฟ้านะฮะ กาโร่ฝั่งด็อกเตอร์จินัสเปิดมาครับ ด้วย damage สามล้านนะฮะผมนะฮะตามมาด้วยทัศมกิไหมครับผมอาวุธสามดาวครับ แบกศึกลงมา damage สามล้านห้ากันนะครับผมกาโร่ฝั่งเขาไล่โจมตีฝั่งเขาทำกาโร่ตีมา เตะมาเท่าไหร่ครับ สองล้านเจ็ดครับผม ไม่ไปแล้วครับผม กาโร่ไม่ใช่กาโร่สิซูเปอร์แฟงนะครับผมตอนนี้ดาร์คชายก็ได้ใช้ passive ไม่ย่อท้อแล้วนะครับผมซอมบี้แมนลงไปนอนครับผมฝั่งสีแดง ตอนนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วทำไมถึงแพ้นะรู้สึกว่าเหมือนฝั่งแดงจะเสียเปรียบเหมือนจะบางไปนิดนึงในความรู้สึกผมเหมือนจะเปิดช้าด้วยแหละฮะ ดาร์คชายมาตีหลินหลินครับผมกาโรไล่ตีกลับไปครับเจ็ดแสน ดาร์คชายตีซอมบี้แมนครับ ซอมบี้แมนหลับ หน้ากากหวานมาตีซอมบี้แมนกลับครับเพราะไม่มีลูกไฟนะตีธรรมดา หลินเตะไปที่ดาร์คชายครับยังไม่ร่วงเริ่ม turn ต่อไปครับกาโรฝั่งสีฟ้าเตะมาครับ ล้านแปดครับผมสามตัวล้านแปดนะครับทัศกิครับ แบกศึกลงมา สองล้านห้าครับแค่สามตัวหายไปเลยครับเป็นสองตัวครับดาร์คชายกับหน้ากากหวานครับเหลือเพียงกาโรตัวเดียวนะฮะกาโร ulti ไปครับ สามล้านเจ็ดครับ สมากิฝั่งซ้ายฮะร่วงไปแล้วครับ ถึงโลแฟนครับเคยเคนใส่ ยังไม่ตายครับติดไม่ย่อท้อครับผม ซอมบี้แมนซาบ้านแค้นใส่กาโรฝั่งสีแดงครับแล้วก็เป็นฝ่ายสีฟ้าครับที่ชนะไปได้นะครับผมนะฮะโอเคครับก็ไปดูอย่างฝั่งขวานะครับก็จะเป็นคุณ จากหน้าโปรไฟล์ที่จักรพรรดิเด็กนะฮะชนะคุณเดจาวูไปคือคุณโรสโกะนะฮะ เป็นแชมป์เมื่อคลิปก่อนนะหลายอาทิตย์แล้วนะคลิปตั้งแต่นู้นหลายเดือนแล้วครับผมนะที่คุณโรสโกะได้เป็นแชมป์คลิปเป็นคนแรกนะที่ได้แชมป์นะครับเป็นคลิปแรกที่ผมทำแล้วมีคุณโรสโกะได้แชมป์นะครับผมนะฮะ เราจะไปดูคุณโรสโกะนะครับสู้กับคุณเดจาวูนะว่าเขาสู้กันยังไงบ้างนะครับผม สายของคุณ ยังครับผมรีบหน่อยฮะแทงท็อปเปิดมาครับ สร้างโล่ให้กับฝั่งตัวเอง แล้วจุดแคสใส่กาโลครับ กาโลฝั่งเขา บูสมาแต่ก็ยังช้ากว่าครับแต่ประกายแสงฝั่งคุณโรสโกครับล้านเก้าครับผมหลับไปเลยครับ กาโลฝั่งคุณโรสโกครับเตะมาแล้วครับ สองล้านสองแสนครับผม กาโลฝั่งแดงครับไล่โจมตีกลับไปกาโลฝั่งแดงเตะไปครับ สามล้านสามลูกไฟจะได้เมทเท่าไหร่กัน ขิงเอนจิน
仕方のないことだ。
ล้านหกครับโอ้โหถือว่าแรงใช้ได้ครับตอนนี้แมนหลับไปแล้วครับตอนนี้ไล่โจมตีมา กาโลกาโล แทงท็อปต่อยมาธรรมดาครับเพราะมันมีลูกไฟนะครับผม โกลเด้นบอยก็ยิงธรรมดาไปครับตาชายใช้ไม่ย่อท้อแล้วครับผม ไปปลายแสงไล่ตีมากับกาโลเรียบร้อยครับโกลเด้นบอยได้หลับไปแล้วนะฮะ แล้วซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปติดกระดูกหักซอมบี้แมนหลับไปอีกรอบไหมหลับไปอีกรอบครับตาชายเข้ามาต่อยแทงท็อปครับผมโอเค turn นี้ยังไม่มีใครตายนะฮะ turn ที่สองมาครับแบบประกายแสงตีแทงท็อปไป กาโลถึงกับใช้ไม่ย่อท้อแล้วนะครับผมแทงท็อป แทงท็อปดันแทงท็อปอบรับไปครับ ล้านสามครับผม เปิดโล่ครับกาโลฝั่งตรงข้ามไล่ตีมาตีไม่เข้าครับแต่แฟนประกายแสงจิ้มเข้าอยู่ฮะแทงท็อปใช้ไม่ย่อท้อแล้วครับ กาโลเข้ามาเตะ สองตัวเก้าแสนหกครับเรียบร้อยครับก็แพ้ไปนะครับสำหรับคุณเดจาวูนะครับผมนะฮะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นคู่ระหว่างด็อกเตอร์จีนัสกับคุณเฟิร์สดี้นะฮะว่าเฟิร์สดี้นะครับแต่ยังเราจะต้องไปดูคู่คุณจะเรียกว่าอะไรจ็อบชานะครับจ็อบจ็อบชานั่นนะฮะกับคุณเฟิร์สดี้เขาสู้ยังไงจะมาดูตัวนะฮะลืมลืมให้ดูตัวเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นฝั่งของด็อกเตอร์จีนัสนะครับผมก็จะเป็นฝั่งประมาณนี้เลยครับผมนะ ส่วนเป็นฝั่งคุณโรสโกะก็จะประมาณนี้นะฮะจะให้ดูแค่ทีมผู้ชนะนะครับ คนที่ใช้โปรไฟล์สติงเกอร์นะผมว่าเดี๋ยวก่อนนะครับไม่ต้องหยุดนะฮะฝั่ง ฝั่งคุณเฟิร์สดี้เปิดมาก่อนครับด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ครับล้านสามนะครับผมมุเมงไรเดอร์ครับ boost ที่กาโลนะครับผมนะ กาโล boost มาแต่ก็ยังช้ากว่าโกลเด้นบอลยิงมาล้านหกครับระเบิดไปเท่าไหร่ห้าแสนเจ็ดครับ จักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กครับ ตีเท่าไหร่ครับแปดแสนผมเพิ่งรู้นะว่าฝั่งโจโฉเนี่ยครับฝั่งซ้ายที่ใช้เป็นคอนจักรพรรดิเด็กด้วยนะครับถือว่ามาได้ไกลนะหน้ากากหวานตอกไปที่ผู้พิพินนะฮะถึงครึ่งหลอดเลยฮะ นะครับกาโลไล่ตีไปกาโลเตะครับ ประมาณนี้เลยครับมีแทงท็อปทั้งหมดเจ็ด อ่าไม่ใช่เจ็ดหกดาวนะไหม หกดาวนะครับหนึ่งดาวมูซอมบี้แมนสี่ดาวมูเมงห้าดาวครับ ซิลเวอร์แฟงสี่ดาวเมทัลไนท์ห้าดาวและอะตอมิกเจ็ดดาวนะครับนะซึ่งอะตอมิกปั้นสุดจังเลยอะ เป็นเป็นฝั่งของคุณนกฟินิกซ์นะฮะเปิดด้วยเมทัลไนท์ไปอาวุธสามดาวด้วย ยิงไปตุบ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 ท่วมสองล้านสี่ครับ มุเมงไรเดอร์บูทไปที่กาโร ไม่ใช่ครับบูทที่อะตอมิกเขาไม่มีไม่มีกาโรนี่หว่าฝั่งนกฟินิกเนี่ย อะตอมิกขึ้น สิบสามล้านครับพระเจ้าโคตรแรงอ่ะ แรงพอๆคุณคุณไกดเลยนะฮะสิบสามล้านนะคนนี้ หายหมดเลยครับฝั่งขวากาโรเตะมาครับสามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ให้เขาเขาดันมา ล้านหกครับเมทัลไนยังไม่ตายครับแต่ ซิเบอร์แฟงวูสามดาวเข้าไปที่ดาร์กชายเต็มๆไม่ติดสถานะสาหัสครับไม่เข้าเลยนะฮะโลกค่อนข้างแข็งแกร่งยิ่งนักครับ ซอมบี้แมนระบันแคใส่แทงท็อปแทงท็อปติดไม่โยโท ทักทายต่อธรรมดาไป ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไป ฟันธรรมดาซอมบี้แมนล่วงเรียบร้อยครับ เมทัลไนท์เดินต่อไปเมทัลไนท์ยิงมาครับอาวุธสามดาว ปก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  ล้านห้าครับตีเพียงสามตัวเท่านั้นก็ล้านห้าเลยนะ กาโรฝั่งเขาเตะมาฝั่งคุณไลเนอร์เตะมา สองล้าน นะครับผม damage ร่วงไปแล้วครับฝั่งเมทัลไนท์นะฮะไทนอฟไถมาซอมบี้แมนหลับเลยนะฮะ อะตอมิกฟันไปรอบที่สอง โบ๊ะไปสี่ล้านหกครับหายหมดเลยเรียบร้อยครับเป็นฝ่ายชนะอย่างคุณนกฟินิกซ์นะขึ้นไปหลังสิบล้าน ต่อไปไปดูคู่คุณ พาพินนะฮะพาพินกับเฟอร์ดี้นะครับว่าคุณเฟอร์ดี้เนี่ยชนะไป ได้อย่างไรนะฮะอย่าง กดไปเลยนะฮะ ฝั่งแทงทอมมาสเตอร์ของคุณเฟอร์ดี้เปิดมาก่อนเลยนะครับผมอาวุธสามดาวก็แท็กไปล้านสองครับมุเมงไรเดอร์บูทให้ใครเอายังกาโรไลตีมาครับ มุเมงไรเดอร์บูทให้กับ กาโล กาโลไลตีมุเมงไรเดอร์มาครับ กาโลฝั่งแดงเตะมาแล้วครับเท่าไหร่ ปักล้านเก้าครับ กาโลฝั่งฟ้าเตะมา สามล้านเจ็ดครับจะสี่ล้านเลยกันทีเดียวโคตรแรงเลย ทัสมากิครับแบกตึก มูสามดาวครับ กระแทกลงไป เครื่องกระตุกอะไรทีเดียวสามล้านแปดครับ ร่วงไปแล้วสมิแมนกาโลฝั่งไฟไฟแดงครับตีมา ซินเวอร์แฟงครับใส่เคนหมัดฐานน้ำพลายหินครับสองแสนเจ็ดครับติดสาหัส ปุริปุริพินครับ ต่อยไปตรงกลาง กาโลเต็มๆไม่ยอท้อใช้งานไหมใช้เลยครับ นะฮะแต่ฝั่งเครื่องข้างๆนี่ก็เกือบตายด้วยนะครับฟูริพีนฝั่งเฟอร์ดี้นี่โคตรแรงเลยนะ สปีดแมนเขายิงธรรมดาไปเพราะลูกไฟหมดนะครับผมดักใช้เข้ามาต่อยใส่ธรรมดาครับ damage แปดหมื่นสามนะครับ แทงท็อปมาสเตอร์ turn ต่อไปครับไถฮิวเกาะครับ ปก ปกสองล้านครับโอ้แทงท็อปถ่ายทัศมากิหายไปเลยครับ กาโลเตะมาฝั่งฟ้ากาโลฝั่งฟ้าเตะมาเท่าไหร่ไปหมัดมาเท่าไหร่ล้านสี่ครับ กาโลฝั่งแดงไม่น้อยนะครับเตะกลับไป สองล้านสามครับผมโอ้โหแรงทั้งคู่ครับ กาโลฝั่งฟ้าไล่โจมตีมาถึงเมื่อแฟงฝั่งฟ้าครับหมัดสายน้ำท่านไหลหินไปครับสักเก้าแสนครับผมนะ ซึ่งมีกระดูกหักด้วยเอาแล้วครับฟูริพริน ดักคุณจิ้น ต่อยไปรอยกาโลเขาหลับไปแล้วนะสำหรับฝั่งสีฟ้านะ ฝั่งสีฟ้าสะบั้นแค้นมาจากซอมบี้แมนนะครับตีไปแปดแสนสองครับผมนะ ฝั่งสีแดงซอมบี้แมนฟื้นขึ้นมาครับสะบั้นแค้นใส่ซอมบี้แมนฝั่งเขาครับ damage เท่าไหร่หนึ่งล้านสามครับผมนะซอมบี้แมนฝั่งเขาหลับไปเลยหลับคู่เลย ชาชายครับกระโดดอันลอยใส่ห้าแสนนะครับผมนะ ก็ขอข้ามเลยดีกว่าเพราะมันจะเสียเวลานะครับผมนะก็น่าจะรู้แล้วใครชนะนะครับ ต่อไปไปดูคู่ที่เรียกว่าโดน ยังไม่ตึงเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้ดูนะฮะ เราจะกดดูนะเดี๋ยวนี้เลยนะต้องมองคุณเฟอร์ดี้และคุณ หน้ากากฟินิกซ์นะครับผมนะดูเดือดแค่ไหนกันเชียว เมทนายฝั่งคุณอสตอมิกนะฮะน้องฟินิกนะฮะเปิดมาก่อนเลย ลงมา เท่าไหร่ สามล้านครับ แหม damage จะจัดทุกคนทั้งคู่ กระโดดตีมาครับตีเมทนายไปแทงท็อปไถไปที่อะตอมิกครับ ล้านเจ็ดครับผมอะตอมิกยังไม่สกิดแต่แต่มูเมงไรเดอร์ใกล้ตายแล้วครับมูเมงไรเดอร์มูไปที่อะตอมิกครับ อ่าอะตอมิกคิซึมยัง กาโลครับโดนบูทมาจากมูเมงไรเดอร์ครับแต่อะตอมิกปาด สิบสี่ล้านครับโอ้โหซึ่งแรงมากๆครับฝั่งคุณเฟอร์ดี้นี่หายทั้งทีมเลยครับผม โคตรแรงเลยครับกาโลฝั่งเขาเตะมาปล่อยหมัดมาเท่าไหร่ครับ สี่ล้านห้าอะตอมิกฝั่งคุณนกฟินิกได้หายไปเลยครับ น่าเสียดายที่อยู่ได้ไม่ถึง turn สองนะครับผมนะคุณเฟอร์ดี้ก็เป็นฝ่ายตอนนี้เสียเปรียบครับผมนะ เหมือนจะเสียเปรียบหนักมากครับซอมบี้แมนสะบั้นแค้นลุกขึ้นมาฮิวเลือดให้ครับ ตอนนี้ก็สูสีแล้วครับซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปฮิวเลือดครับผมแทงท็อปต่อยพี่ซอมบี้แมนครับ ฝั่งสีฟ้าเฟอร์ดี้ครับหลับไปแล้วซอมบี้แมนเฟอร์ดี้ครับมีทนายฝั่งคุณนกฟินิกนะครับยิงมาแล้วครับ เหลือเพียงสองตัวเท่านั้นครับ ฝั่งคุณเฟอร์ดี้ เมทัลไนท์ยิงไป แทงท็อป ไถบวกโล่ครับ ฝั่งของคุณเฟอร์ดี้เมทัลไนท์เขาล่วงไปแล้วครับเหลือเพียงแค่แทงซิมเบอร์แฟงกับแทงท็อปนะฮะ ว่าจะชนะได้ไงเนี่ยเออกระแทกไปสาหัสครับผมนะฮะแทง เพิ่งไม่เข้าเกาะด้วยนะตะกี้ถ้าผมสังเกตไม่เข้านะฮะ กาโลเตะไป เก้าแสนนะครับผมนะเหลือเพียงแทงเท่านั้นนะครับฝั่งของฟินิกนะครับผมน่าเสียดายที่ว่าน่าจะแพ้เพราะอย่างนี้นะเพราะมีแต่แทงนะฮะ สะบั้นแค้นไปล้านหนึ่งครับแทงท็อปไทยไม่ย่อท้อแล้วนะครับผมนะซอมบี้แมนเขาลุกมาสะบั้นแค้นอาวุธสามดาวครับ เรียบร้อยไหมหนึ่งล้านหนึ่งนะฮะเรียบร้อยหลับไปเลยนะฮะ ก็จะเหลือเพียงแทงท็อปเขาถ่ายเปิดโล่ไปครับ หกแสนหนึ่งครับ แทงท็อปฝั่งสีเฟอร์ดี้นะฮะไม่ใช่เฟอร์ดี้แล้วกันนะเรียกว่าเฟอร์ดี้ถ่ายมาฝั่งตรงฟินิกครับผมหลับไปแล้วซิมเบอร์แฟงมาใส่น้ำทลายหิน ไม่เข้าโล่เลยครับ โล่แทงท็อปช่างหนามากๆเลย แก้ทางแบบไปแก้ทางกาโลเลยตีดีมาก ตามหลักการเรียบร้อยครับกลายเป็นฝั่งคุณเฟิร์สดี้ครับ กลายเป็นพลิกเกมมาเฉยจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับจากที่อะตอมิกป่าไปที่สี่ล้านหายยกทีมนะ และนี่พี่กลับมาชนะนะครับผมด้วยเหตุเพราะว่ามีแต่แต่แทงนะครับ ไม่สามารถพลิกเกมได้นะครับผมนะฮะ สำหรับแชมป์นะก็เป็นของคุณเฟอร์ดี้นะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับการเป็นแชมป์อีกนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมนะฮะอีกไม่นานก็จะมีคลิปรีวิวอัปเดตของคลิปตัวเองนะของไม่ใช่ของคลิปตัวเองของรหัสตัวเองนะว่าพลังไปถึงไหนแล้วตอนนี้มีตัวอะไรอัปเดตบ้างครับซึ่งมี ตัวนี้ที่ผมอยากจะ ผมได้ย่อยไปแล้วนะมีตัวนี้ได้ย่อยไปแล้วมีตัวนี้มาแทนแล้วนะครับ มีอันนี้อัพห้าดาวแล้วเนี่ยเราจะพาไปดูกันนะว่ามีตัวอะไรบ้างในสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับลากัน
ไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควย มึงทำไปทำเหี้ย
Over. She ain't driving no Camry, she pulling in a Rover. With her hair so curly, I love you, she said, what you know about love? I tell you everything. I got what you need. Woke up in